สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี FC ทุกท่าน สบายดีเบิ้ลเจกูทุกคน พี่น้องเอ้ยอาน้องอี
เพื่อที่ว่าดู
วายพี่น้อง เมื่อในการ เฮาสิไปอันตักน้ำสางพี่น้องน้ำสางบริสุทธิ์สิมาอันไว้กิน อันนี้กับผู้เตรียมสิไปตักพี่น้องมื้อนี้แม่เฒ่าเฮาก็มาน้ำคือกันพี่น้อง
สบายดี
เออ <laughs> อีลอยได้สบายดีไหมลูก
สบายดีไหม
อ่ะสบายดีลูกหล่ะเพิ่นบ่เคย
บ่เคย
อันนี้คนไปขอแม่เฒ่าน้อยพี่น้องเพิ่นเห็นไปตักน้ำแล้วเพิ่นก็เลยสิไปน้ำเพิ่นก็บ่มีน้ำกินก็เลยเจ้าไปหายส่วนสาวซุยก็สิไปตักมาใส่กับผู้เมียนเนาะ เจ้าได้สบายดีแล้วน้องดาว
สบายดีป่ะลูก
เออ วนอย่างกระตึงกระตึงอยู่ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะพี่น้องสิไปผ่านเพื่อนเขาน้องดำเพื่อนเขาบ่าวขอดแหละพี่น้อง มาถาเบิ่งถาส้มน้ำกันพ่อแม่พี่น้องกำลังไป ซิโน่เลยพี่น้อง เพื่อนน้องดำ ผ่านไปพี่น้อง น้ำสางเพื่อนน้องดำเลยพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้คือหมู่บ้านน้องซิโน่พี่น้อง โอ้เพื่อนเพิ่นลังนี่งามเนาะ พี่น้องตอนนี้เราก็มาหอน้ำสางเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง น้ำสางที่เราสิลงตักนี่ได้พี่น้องน้ำสาง
เขาที่ว่าบ้านยังอะไรยังกินน้ำสาง
น้ำสางพี่น้องเอ้ยนี่แหละซาซุยกินประจำคันเบิดละกามาตักอยู่นี่ น้ำสางใสใสพี่น้องเอ้ยบ้านเฮากะสิตักค้นขึ้นใส่กระป๋อกระพุ้ยเฮาพี่น้อง กระพุ้ยเฮาสองหน่วยปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย ปลอดสารพิษน้ำนี่เฮากินตั้งแต่เกิดมาแล้วพี่น้องตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มานะ ตั้งแต่ตอนบ่ทันเอากระบอกใจกับพี่น้องซาซุยน่ะสิลัดถงมาทางนี้ลัดมาทางนี้พี่น้องเอ้ย ลัดชนะน้องแคทพี่น้องลงมานี่ มาตักเศร้าหาบหนึ่งแรงหาบหนึ่งเพ่นหาบหนึ่งพี่น้องมือละสามหาบ มานี้มีเบาใจมาครับโหลดหากาสบายขึ้นหน่อยนึงเพิ่นเอากระพุ้ยมาแก่เนาะ ฮะ
ยกถังโลด
อยากกินน้ำ มาสั่งว่ะแท้ ตักน้ำให้กินแน่ เอ้า ทางน่ะกินสดๆร้อนๆพี่น้องเอ้ย ตกสั่งซะลูก ผู้บางในไม่เฒ่าพากินละผู้
พี่มาเอาพี่นะ กินเบิดบ่เนี่ย
นั่งก่อนลูก ขึ้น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  ป้าน้องอีกับทั้งสิกินเจ้าแล้ว อืม
กระตุกอยู่บ้านนั่น
ป้าดองดาวเมากระทั่งหนึ่งเลยติ น้ำสางปลอดสารพิษเด้อพี่น้องสางบริสุทธิ์บ่มีหยังทั้งนั้นขวดขึ้นมาจากพื้นดินกุ่นๆเบิ่งในน้ำก็ใสงามๆกินก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่ฮอน้ำอนามัยซาซุยสิบอก
โอ้มีช้างที่
ท่านผู้ใดมาเที่ยวบ้านซาซุยก็สิพามากินน้ำสางนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่มีดอกเด้อน้ำอนามัย มีแต่น้ำสางพี่น้องเอ้ย
น้ำใสงามเลยพี่น้องเลยคนสามบ้านสี่บ้านมาอยู่
หายใส่กระปุก หายเต็มกระปุกแล้วแล้วเฮาก็สิมา เอาขึ้นใส่กระพุ้ยเนาะ อยู่กลางทุ่งพี่น้องมื้อเช้านี่บ่ใจก็มาตักไปแล้ว ตักไปแล้วอันนั้น <laughs> ลมพี่น้องเอ้ย
จักไม่ยังอะนะของเจ้า
ลมคนลมพี่น้องเอ้ยลมแห้ง บรรยากาศหนาวๆมาฮอดอีกแล้ว
ล่างล่าง
พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งตอนตักจากกระพุ้ยเด้อพี่น้อง
อ้าวแป๊บ
ปาดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กัน ลังสวยกันว่าสั่น
อันนี้
เต็มจากพุ้ยแล้วนี่ เต็มไปแล้วพุ้ยหนึ่งพี่น้อง เฮาสิขึ้นมาเบิ่งกัน ปาโถน้ำในพุ้ยงามเลยพี่น้องเบิ่มๆอยู่พี่น้อง ใสๆเย็นๆนะตักกิน ลงทุนล่างบ่ได้หยังกับรถถอกรถไถล่างมื้อเช้านี่สนั่นเนี่ย
เพื่อให้ได้น้ำสะอาด
ผู้สิเป็นลมนี่ย่านแม่นแม่เฒ่าน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งคักเลย 100% พี่น้องเอ้ยย่างอยู่กุนๆ <laughs> บ่เป่าได้จำโยนถิ่มลงโลด <laughs> กึ่งลงเลยโลดหนาวๆเลยนะบ่ได้เป่าเอาไปได้
ดูดเลยไม่ดูดไม่เลยบ่เป่าแล้วควรน้ำสางไม่รอบมา
จะกินปลาอีกแล้วเนาะ
ปกติน้ำสางอยู่ในขวดนะ นี่เขาบ่ได้ดูดมัน
น้ำก็จะขุ่นเนี่ยแหละแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องธรรมชาติเมื่อแล้วมันกัดแล้วมันก็คอยนอนลงเนาะ มันนอนลงจากนี้เฮาก็ตักกินมัน น้ำเลี้ยงชีวิตเฮาแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะเลี้ยงชีวิตสาวซุยแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่ก็แม่นน้ำสางนี่ก็อยู่แถวห้วยหั่นแหละบ่เคยได้กินน้ำมันน้ำหมอกอนามัยน้ำหมูดอก คันนอกจากว่าเป็นงานแล้วบ่มีน้ำสางแล้วเพิ่นก็จะไปหาน้ำอนามัยถ้าบ่เป็นงานแล้วก็นี่แหละคือน้ำเลี้ยงชีวิตประชาชนบ้านเมืองเฮา ป้าโถสองสาวนะพี่น้อง ใส่ว่าสั่นสาวเมกับสาวดาวพี่น้อง
เครื่องไหนวะ
เฮิงแล้ว ไอ้ประมาณ5
เหนื่อยเลยพี่น้องเลย
อัน แต่เก่ากัน
กูอยู่ต่างไงกว่าคน
แต่เก่ากับเพิ่น
กูอยู่อันกูย่าง
แต่เก่ากันเพิ่นก็บ่ได้มานำดอกพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าน้อยก็ไปยังตีก็ย้อนว่าสามีเพิ่นบ่อยู่หั้นแล้ว ถ้าสามีเพิ่นอยู่ก็มีผู้ขับรถไถเพิ่นก็บ่ได้มานำนั่นนี่ดอก อันนี้พัดกับซาซุยก็หาก็สิได้มาตักน้ำในไห้ก็หากะเบิดเนาะจากที่ไห้หลายๆนะมันกำลังหากะเบิดบ่ทันมาเบิดมันกะเบิดหากะมาตัก
คนหากระบอก
บัดนี้ น้ำพ้นหากะเบิดบัดนี้เพิ่นเห็นมาเพิ่นก็เลยถามเพิ่นก็เลยอยากมานำ ก็เลยเอิ้นเอาเพิ่นมาเอาเพิ่นน่ะสามกระตุกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้มาหิวอยู่สิเป็นวินนั่นแหละก็แม่นของสาวซุย
สรุปแล้วบ่แม่นเอิ้นมาใส่งานเนี่ย
ใส่งานแบบเถาบ่
เออจ้ะ
เออ
เอาพอดีแหละลดหุ่น
ได้อยู่ขีดหนึงพี่น้องเอ้ย
เอาอีทางนี้ เรากินข้าวไม่มี
น้องอีนี่ก็ป้าดโถพี่น้องเอ้ยแรงกุนๆ
ตักมาตักมา
นั่นแหละ
เต็มแล้ว
พอ
ป้าเต็มมาสองพุยเลยพี่น้อง
เอาไม้บ่เป็นเห่าจะเอาไม้บ่นี่
เอามาเอาทางใหญ่มา เอาถอบใส่ทางหน่อย
เอียงคือไว้เถอะบ่มาโหลข้าวเดียวเนาะสภาพมาเหลือมเป็นกุ่นๆค่ะเต็มเลยพี่น้องเอ้ยสองทาง
เอาทางหน่อยไว้หน่อย ไปแล้วไปเตรียม
ยังร้ายเต๋อไปเลยพี่น้องเอ้ยน้ำสางไปเลย
ต้องน้ำหนาวลงก่อนที่ตีนคืนถึงว่าจะเจ้าเนี่ยเนาะ
<laughs> ถ้าขี้ตีนขี้ตีนน้องดาวบ่
ขี่มือบ่เป็นยัง
กะยาอันชับขี้ตีนไหลลงบ่ได้เอาตีนลงไปแส่จุ่มเนาะให้ขี้ไข่มันต้องผุต้องพึ่งขึ้นมา เต็มไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซองกับพุย
ตรงนี้ก็ได้กินอยู่หลายมื้อเด้อ
ห่วยบ่ได้ว่าหลายมื้อแล้วไปเฒ่าเอ้ย เป็นเดือนผู้ประจังพี่น้องเห็นว่าแนวนี้นี่ซาซุยสิว่าให้พังจักหน่อยนี่อึดได้นี่ จะได้เผาผู้ได้นี่ลูกแต่เช้าแต่เด็กมันนอนมานั่งเผาน้ำสางขมุกขมอกอยู่แล้วเนี่ย น้ำก็งามๆมาตวงตองอยู่
แล้วขาด
เฮาก็เอา คันจ่องขาที่เฮาล้างสะอาดเรียบร้อยเนาะมาปิดผ้ามันเมียน
ขึ้น50 บาทพี่น้อง ตอนนั้นน่ะซื้อน้ำลงทุน50 บาท
กินอยู่เบิดปีซีซ่า
ซื้อพยางลงทุน50 บาท
สืบเด้นี่พี่น้องแล้วก็ตัดผ้ายางใส่เบาใจเพิ่นตัดเพิ่นเห็ดมื้อเช้านี้
แซ่ว่าจะมาขึ้นพี่น้องก็ซื้อมาแซ่ว่าจะมาขึ้น
อันนี้อะไร
เออยามมันบ่สะอาด
แซ่ใส่กับอันนั้นไว้ เฮาก็มาปิดเนาะปิดฟ้าเวียนเพื่อบ่ให้มันเปื้อน เฮาก็สิมื้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ วีโก้คอยาวพี่น้องอันนี้นะ
เม็ดก่อนเลยนะ
จังว่า
คู่ใจวีโก้คอยาวเฮาคือเก่า
ว่าน้องดาวบอก
เห็นอยู่บ่ล่ะ
เราบ่เห็นไปพี่น้องตอนนี้วีโก้คอยาวเฮาก็พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางกลับเมื่อบ้านเฮา ไปพี่น้องนำเมื่อออกรถวีโก้คอยาว
ไป
ไป วีโก้คอยาวเฮาไปเลยพี่น้อง สำลูสำลามอยู่ในรถ
ได้ทำนี่ก็มีแห้งวะ
เออน่าชำนี้ก็มีแห้งวีโก้คอยาวเฮานี่พี่น้องเอ้ย
เด้อนะ ข้าวเนาะ ก็ไปนั่งขับ
พี่บอลมาหลังข้างหลังพี่ฮัม
เมื่อแล้วก็เมื่อเกลือยอะไรอีกได้พี่น้องเอ้ยเมื่อเกลือยลงใส่ไห้เฮาอีก
เต้นว่ามันหนึ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพื่อนหนุ่มๆ เพื่อเมื่อหอดกับเบิดอยู่หลายเติบน้ำก็แต่กับบ่เป็นหยัง
เราเนาะหาเอา
เออแต่เก่านะมาหาปะนี่ฮะแหละ ซาซุยก็ยังมาหาฮอดย่ามเผาละกาเนาะมานั่งเผาน้ำขมกแข็งแมกอยู่ ไปพี่น้อง
ได้หน้ารถจะขับ
เออ มานี่กาเนาะทำ สิมาให้เบิ่งบ่าวใจค้นเมื่อมื้อเช้านี่ใส่อู้ใส่แองไว้เตรียมแม่นกินเนาะพี่น้องฮอดเฮือนก็ถึงเวลา ที่บ่าวใจจะต้องเอาไปส่ง โอ้ ย่อไป ย่อไปส่งเมียน ย่อ เฮาก็เมื่อต่อพี่น้องเอาเมื่อลงใส่ให้เฮาไว้ต่อเอาไว้กินเฮาบัดนี้ ให้แหละกับพุ้ยที่เฮาเตรียมน้ำไว้ใส่เวียนกินเฮาเนาะ
แต่ว่าเต็มหมดแล้ว
ฮะเต็มไปแล้วเต็มหอนไห้ได้หอนไห้ได้แล้วนี่ เออบัดนี้ก็เอาโต๊ะกับพุ้ยลงมา
โจมนึงมาเลยบ่
คันโจมได้ก็เก่ง
ตังมาใส่ นี่ก็ เอาได้ ไปดี
กสิมาแหละพี่น้องเอ้ยสิมาค้นลงใส่นี่ไว้แหละเตรียมไว้อยู่ไว้กินฮะเนาะ กับบ่าวใจกับน้องดาวเขาเป็นคนๆคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก็สิค้นเทลงคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมาฮะนี่ก็ลาพี่ลาน้องคือเก่าพอกันคลิปไหนดีแม่งบ่สิกูทุกคน
สวัสดีปะลูก
ไปแล้วพี่น้องสบายดี